สถานการณ์โรคโควิด -19 ในไต้หวันที่กำลังรุนแรงในขณะนี้ทำให้มีภาคเอกชนจำนวนไม่น้อยที่แสดงความจำนงว่ายินดีที่จะช่วยติดต่อเจรจาจัดซื้อและรับบริจาควัคซีนจากต่างประเทศก่อนหน้านี้นายเฉินซือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเคยย้ำว่าท้ายที่สุดแล้วก็จำเป็นต้องให้รัฐบาลกลางเป็นผู้ลงนามสัญญาจัดสรรวัคซีนแต่มีผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าตามกฎหมายว่าด้วยยามาตรา 48-2 บัญญัติว่ากรณีมีเหตุฉุกเฉินด้านสาธารณสุขหน่วยงานสาธารณสุขส่วนกลางจะต้องอนุมัติการนำเข้ายาที่ระบุเป็นกรณีพิเศษแต่ไม่ได้บัญญัติไว้ว่าหน่วยงานรัฐบาลกลางจะต้องลงนามในสัญญาดังนั้นทำไมศูนย์บัญชาการควบคุมโรคจึงยืนกรานว่ารัฐบาลกลางต้องลงนามในสัญญาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมนายเฉินซือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวในประเด็นดังกล่าวด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายโดยเน้นย้ำว่าการลงนามสัญญาจัดซื้อวัคซีนนั้นมีรายละเอียดยิบย่อยมากปัจจุบันบริษัทวัคซีนจำนวนมากทำการซื้อขายได้เพียงกับรัฐบาลของประเทศหรือโครงการโคแว็กซ์เท่านั้นดังนั้นรัฐบาลกลางเป็นผู้ลงนามจะมีหลักประกันตามกฎหมายมากกว่าแต่ถ้าหากภาคเอกชนต้องการลงนามในสัญญาจัดซื้อวัคซีนเองก็ต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายของไต้หวันจึงจะสามารถเจรจาได้หากภาคเอกชนมีช่องทางในการได้วัคซีนรัฐบาลยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รายงานโดยกัญจยากฤษยาคมทีมข่าว RTI